กตัญญูรู้คุณท่านสำคัญนัก นี่เป็นหลักคนดีมีครบถ้วน ตอบแทนท่านให้งามตามสมควร คนดีล้วนใจมั่นกตัญญู สวัสดีครับ มิตรหมอแคน แฟนหมอลำ แฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับ FC อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง มาพบมาพ้อกันทางช่องยูทูบไทยสีเกตชาแนล มาพ้อกันในวันที่ 14 เดือนเมษายน ปีพุทธศักราช 2567 ถือว่ามื้อนี้เป็นวันครอบครัว เป็นวันมหาสงกรานต์เนาะพี่น้องเนาะ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำหลายๆ คนก็กำลังไปตั้งโอ่ง เตรียมตัวเตรียมตน เล่นน้ำสงกรานต์ม่วนซื่นโฮแซว มาเว้าถึง EP นี้สิมาเว้าถึงเรื่องราวของคนดีมีศีลธรรม จั่งอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ให้มิตรหมอแคนแฟนหมอลำได้ฟังไปนำกัน คิดไปนำกัน ก่อนสิไปเว้าถึงเรื่องนั้น มื้อแลงนี้อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งสิไปทำการแสดงที่วัดโพธิ์ชัย หรือวัดหลวงพ่อพระไสยเนาะ พี่น้องป้องปาย มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ มื้อแลงก็ไปเบิ่ง ไปตามส่ง ไปตามเชียร์อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งและชาวคณะของสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปนำกัน เรื่องราวของความกตัญญู เรื่องคุณงามความดีของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ มีจุดเด่นอีหยัง ใครๆ อยากจะทำดี แม่น ทำดี ที่เฮาเคยได้ยิน ทำดีกับทำชั่วแค่นั้นอยู่บนโลกใบนี้ แต่คนที่ทำดีแล้วเราเห็นเป็นประจักษ์นี้มีไม่กี่คน แม่นบ่ล่ะครับ โดยเฉพาะศิลปินนักร้อง ที่เป็นคนดี เป็นคนเด่น เป็นคนดัง มีองค์ประกอบครบถ้วนอยู่ในตัวเนี่ย หรือมีคุณพิเศษ แปลกผิดแปลกแหวกแนวไปกว่าคนอื่นเนี่ยนะพี่น้อง อย่างอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง เป็นตัวอย่างสำคัญ อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเป็นคนดี คนดีประกอบด้วยอีหยัง คนดีประกอบด้วยเป็นคนที่มีศีลธรรม จริยธรรมอันดีอันงาม เป็นคนที่รู้จักบุญคุณคน เป็นคนที่รู้จักว่าสิ่งไหนควรทำ สิ่งไหนไม่ควรทำ คือจั่งว่าสิ่งไหนที่ควรรักษา หรือสิ่งไหนที่ควรปล่อยถิ่ม นั่นคือความคิดของคนดี จั่งอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ให้ความสำคัญ ให้ความรัก ให้ความเมตตามากมาย เพราะอะไร ก็เพราะเห็นในคุณงามความดี เห็นในความสงสารตั้งแต่แรกเริ่มเดิมที เห็นความกตัญญูกตเวทีเป็นจุดเด่นของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง เพิ่มเติมขึ้นมาคือ อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเป็นคนที่มีความรักในการสั่งสมคุณงามความดีเป็นนิจ เข้าถึงชีวิตและจิตใจของนาง คนจั่งได้ฮัก คนจั่งได้แพง ประการที่สองคือ อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเป็นคนเด่น เด่นมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ยากที่จะหาใครมาเลียนแบบ เป็นเด็กน้อยที่ใสๆ ซื่อๆ คิดอย่างไรพูดออกมาแบบนั้น บ่มีขะ บ่มีเขิน ผิดก็คือผิด พลาดก็คือพลาด เมื่อพลาดแล้ว ในสิ่งที่พูดออกไป คนก็ได้เห็นว่า เอ้า การกระทำของนางเนี่ย บ่มีผิด บ่มีปิดบัง ในส่วนของการเว้า การแสดงออก คือเป็นคนที่ใสซื่อบริสุทธิ์นั่นเอง เป็นคนดี เป็นคนที่ใสซื่อบริสุทธิ์ สร้างจุดเด่นให้กับตัวเองได้ มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองได้ ยากที่จะหาใครทำได้ นั่นคือคุณพิเศษของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง มิตรหมอแคนแฟนหมอลำหลายคนแปลกบ่ครับว่า ศิลปินหลายๆ คนในท้องฟ้าเมืองไทยเฮานี่ อยากสิโด่ง อยากสิเด่น อยากสิดัง เข้าวงการแล้วอยากจะปัง ต้องไปเข้าหาเกจิอาจารย์วัดโน้นวัดนี้เพื่อเสริมดวงชะตา เพื่อให้ของดี ขอของดีมาใช้เพื่อเป็นเสน่ห์ให้กับตัวเอง เพื่อจะเด่น เพื่อจะดังในอนาคต แต่สำหรับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง เป็นคนที่มีเสน่ห์อยู่ในตัว อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งบ่ได้ไปหาเกจิอาจารย์ต่างๆ เพื่อมาเสริมดวง เพื่อมาเสริมเสน่ห์ของเจ้าของ มีแต่เกจิอาจารย์ที่วิ่งเข้ามาหาอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง โดยไม่มีข้อแม้ ผิดแผกแตกต่างจากศิลปินคนอื่นๆ ในเมืองไทยหรือทั่วโลกก็ว่าได้ ที่มีพระคุณเจ้าเกจิอาจารย์ อยากจะนำของดี ที่ตัวเองปลุกเสกหรือเข้าพิธีต่างๆ ยกให้อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง นี่คือความพิเศษของนาง นี่คือความเด่นของนาง บ่ปรากฏกับศิลปินคนหนึ่งคนใดมาก่อนนี้ มีหนึ่งเดียวเท่านั้นที่เฮาเห็นอยู่ ณ ขณะนี้ ผมเชื่อว่าหลายๆ คนก็สิเห็นเฉกเช่นเดียวกัน ที่ว่าไม่มีศิลปินคนใดที่พระเกจิอาจารย์วิ่งเข้ามาหาเอง หรือเรียกร้องอยากจะพบอยากจะเจอเอง โดยไม่มีข้อแม้ และสุดท้ายคือความดัง องค์ประกอบมาตั้งแต่แรกเริ่มเป็นคนดี สร้างจุดเด่นให้กับตัวเอง สร้างเสน่ห์ให้กับตัวเอง สุดท้ายจึงมีความดังเข้ามาประกอบ สื่อต่างๆ เฝ้าจับจ้องมอง หลายๆ คนอยากรู้ เพราะซุมื้อในช่อง บ่ว่าทางช่องต่อๆ ก็ไปนำเรื่องราวประวัติอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง เรื่องราวของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอากลับมาเว้าให้เฮาฟัง เพราะหยัง เพราะเขาเห็นความเด่น ความดี ความเด่น ความปังของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ว่าทำไมคนที่ไม่เคยติดตามหมอลำถึงมาติดตามหมอลำเพราะเด็กคนนี้ คนที่ไม่เคยชื่นชอบหมอร้องหมอลำ คือมาหลงฮักเด็กคนนี้ คือจั่งอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง แล้วรักไม่มีเงื่อนไข รักไม่มีข้อแม้ เงินนำมาให้เป็นหยังจั่งนำมาให้ผู้เดียว ไม่ให้ใคร ต้องการอยากจะให้ ไม่ได้ให้โกรธอีกต่างหากว่าบ่ได้เอาเงินให้อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง มันเป็น นี่ล่ะ มันเป็นคุณพิเศษที่แปลกกว่าศิลปินคนอื่นๆ อย่างสิ้นเชิง มื้อนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพง จะไปทำการแสดงอยู่ที่วัดหลวงพ่อพระไสยเนาะ ช่วงนี้ก็คาราวานก็กำลังเดินทางพี่น้อง เพราะว่าหยัง มันอยู่ใกล้ที่ทำงานหม่องผมเฮ็ดงานอยู่นี่ละ แล่นผ่านก็เห็นโลดว่ารถไผไปแน่ ที่เป็นคาราวานของสาวน้อยเพชรบ้านแพง EP นี้ฝากต้อนเรื่องราวในวันครอบครัวเกี่ยวกับคนดีคนเด่นคนดังไว้แต่เพียงส่ำนี้ ฝากให้เป็นข้อคิดว่า ใครอยากดี ใครอยากเด่น ใครอยากดัง ต้องทำอย่างไร ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่ง ขอบคุณที่เข้ามาแยงช่องยูทูบไทสีเกด ชาแนล สบายดีครับผม